สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูหมอกกะปูค่ะ หรืออ๋อกะปูนั่นเองค่ะ เป็นเมนูอ๋อกะปูมาแต่บ้านเลยค่ะ ส่งตรงจากนครพนมเลยค่ะ อีฝีมืออีแม่นี่แซ่บที่สุดละค่ะ ให้อีแม่อ๋อกะปูให้จักประมาณสองถุงค่ะ ได้ประมาณสองถุง แต่ว่าอยู่บ้านผักชีบ่ค่อยมีขายเนาะ อีแม่ก็บ่ทันได้ปลูกค่ะ ก็เลยว่าไปกรุงเทพกะจั่งมาซื้อเอาผักชีลาวค่ะ มาใส่ผักชีลาวนี่ใส่หลายๆเลยเนาะค่ะ มันสิหอมเข้ากันกับหมอกกะปูเข้ากันดีๆเด้อค่ะ อันนี้เครื่องปรุงที่ใส่หมอกกะปูก็สิมีผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกค่ะ แล้วก็ทุบตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ไผมักลูกโดดก็ใส่ลูกโดดเข้าไปจักหน้อยนึงค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พอแต่มาฮอดกรุงเทพแล้วข้อยกะได้ทำการเปิดถุงจักสองถุงค่ะ เอามาอ๋อใส่เตาถ่านหอมๆเลยค่ะ แล้วก็จนผักสลดนิดนึงแล้วเติมน้ำจักนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันบ่แข็งเกินไปเนาะค่ะ พอแต่อ๋อเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูหมอกกะปูนัวๆสูตรครัวคุณผ่องพันธุ์ค่ะ สูตรครัวแม่ข้อยเองค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ